กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูล วันนี้เราจะมาขุดคุยเรื่องราวของมิลอส เคอร์เคซค่ะ แบ็กซ้ายฟอร์มแรงของบอร์นมัธที่กำลังมีข่าวหนาหูมากๆเลยกับลิเวอร์พูล
ใช่ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้กำลังเป็นที่สนใจเลย เรามีข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง ทั้งบทวิเคราะห์ สถิติ แล้วก็ผู้ข่าวล่าสุดต่าง ๆ นะครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้ตัวนักเตะคนนี้ แล้วสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ข่าวช่วงนี้ดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลย มีรายงานว่าลิเวอร์พูลนี้จริงจังมาก
ถูกต้องครับ หลายแหล่งข่าวเลยนะ โดยเฉพาะอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนเนี่ย ก็รายงานค่อนข้างตรงกันว่าเคอร์เซสตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ คือตอนนี้เหลือแค่การตกลงค่าตัวระหว่าง 2 สโมสร
อ๋อค่ะ
ซึ่งคาดกันว่าน่าจะอยู่แถวๆ40-50 ล้านปอนด์ประมาณนั้นครับ
โห ก็ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเองก็อยากจะปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดด้วยครับ
ที่ทำให้ลิเวอร์พูลมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่แบบจริงจังขนาดนี้ล่ะคะ
เหตุผลหลักๆ เลยเนี่ยนะครับ คือแอนดรูว์โรเบิร์ตสันตอนนี้อายุเข้า 31 ปีแล้ว
อือหือ
คือแม้จะยังเก่งอยู่ยังเป็นกำลังสำคัญนะ แต่ก็เริ่มมีสัญญาณเรื่องความสม่ำเสมอ แล้วก็เรื่องสภาพร่างกายด้วย ส่วนคอสตาซิมิกาสก็ยังไม่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนที่แบบไว้ใจได้เต็ม100%ขนาดนั้น
ค่ะ ก็ยังแทนกันไม่ได้สนิท
ใช่ครับ แล้วลิเวอร์พูลเองเนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญาแบ็กซ้ายตัวหลักจริง ๆ จัง ๆ มาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับ
โอ้ นานเหมือนกันนะคะ
นานเลยครับ ดังนั้นการมองหาตัวแทนในระยะยาวเนี่ยเลยเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ครับตอนนี้
เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงต้องเร่งหากัน ทีนี้มาดูตัวเคอร์เคสเองกันบ้างดีกว่า เขาเป็นใครมาจากไหนถึงได้มาอยู่ในเรดาร์ทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลได้คะ
ครับเคอร์เคสอายุ 21 ปี เป็นนักเตะทีมชาติฮังการีนะครับ แต่ว่าเกิดที่เซอร์เบีย เขาเริ่มต้นอาชีพกับสโมสรเจือที่ฮังการี ตั้งแต่อายุ 16 เลย
โอ้โห เริ่มเร็วมาก
ใช่ครับ จากนั้นก็ไปอยู่กับอะคาเดมี่ของ AC มิลาน ซึ่งตรงนี้มีเรื่องน่าสนใจคือ มีข่าวว่าเปาโลมาลดินีตำนานแบ็กซ้ายเลยนะ โทรศัพท์มาชวนด้วยตัวเองเลย
จริงเหรอคะ โห ไม่ธรรมดาเลย
ครับ อันนี้มันก็บอกอะไรได้เยอะนะ เกี่ยวกับศักยภาพที่คนมองเห็นในตัวเขาตั้งแต่เด็กๆ ก่อนจะย้ายไป AZ Alkmaar ที่เนเธอร์แลนด์ แล้วก็มาอยู่กับบอร์นมัธในปี 2023 นี้เองครับ
การที่มัลดินี่ชวนเองเนี่ย ถือเป็นโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ แล้วประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกของเขาล่ะคะ ถือว่าเยอะพอหรือยังสำหรับก้าวต่อไปที่ใหญ่ขึ้น
ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 65 นัด รวมๆก็ 5,000 กว่านาที
อืม
ก็ถือว่าพิสูจน์ตัวเองในระดับหนึ่งแล้วนะครับ กับลีกที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดลีกหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยยังได้รับเลือกติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกจากการโหวตของแฟนบอลฤดูกาล 2024-25 ด้วย
โอ้โห อันนี้ถือเป็นการยอมรับในวงกว้างเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
สถิติโปรไฟล์ต่างๆ ดูดีเลยค่ะ แต่ถ้ามองจากสไตล์การเล่นในสนามจริง ๆ ล่ะคะ จุดไหนที่ทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษ
ถ้าดูจากสถิติฤดูกาลล่าสุด 2024-25 นะครับ เขามีค่าเฉลี่ยแอสซิสต์เกือบเกือบ 0.15 ครั้งต่อ 90 นาที
ค่ะ
รวมๆก็ 6 แอสซิสต์จาก 37 นัด แล้วก็มีการผ่านบอลเข้าเขตโทษคู่แข่งเฉลี่ยประมาณ 1 ครั้งต่อ 90 นาที ตัวเลขพวกนี้อาจจะยังไม่สูงมากถ้าเทียบกับแบ็กทีมใหญ่ ๆ แต่ต้องไม่ลืมว่าเขาเล่นให้บอร์นมัธทีมระดับกลางตาราง
ใช่ค่ะ บริบททีมก็มีส่วน
ถูกต้องครับ มีโอกาสพัฒนาได้อีกเยอะเลย ถ้าได้ไปอยู่กับทีมที่ครองบอลบุกเยอะกว่าอย่างลิเวอร์พูล
นั่นคือเรื่องตัวเลข แล้วสิ่งที่เห็นในสนามล่ะคะ อะไรคือเอกลักษณ์ของเขาจริง ๆ
จุดเด่นที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ คือการพาบอลขึ้นหน้า
พาบอลขึ้นหน้า
ใช่ครับ ที่เขาเรียกกันว่า progressive carries นะครับ พูดง่าย ๆ ก็คือ การลากบอลลุยขึ้นไปข้างหน้าเพื่อสร้างความได้เปรียบ ซึ่งเขาเนี่ยติดท็อป 5 ของลีกเลยนะ ในบรรดากองหลังทั้งหมด
โห สุดยอดเลย
ครับ มันสำคัญมาก เพราะมันช่วยทำลายแนวป้องกันคู่แข่งได้ สร้างโอกาสในเกมรุก โดยเฉพาะกับทีมที่เน้นเกมบุก หรือการ pressing เร็วๆ นอกจากนี้เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่ดุดันมาก aggressive นะครับ พลังงานสูงวิ่งไม่มีหมด ชอบเข้าปะทะ เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์เองเลยนะว่า ชอบความรู้สึกที่แย่งบอลกลับมาได้ การเข้าสกัดดีๆ หนักๆ ของเขาเนี่ย มันช่วยปลุกเร้าทีมได้ดีเลย
ฟังดูเป็นนักสู้เลยนะคะ
ใช่ครับ เขามองว่าเกมรับคือหน้าที่หลัก ส่วนเกมรุกเนี่ยเป็นโบนัสสำหรับฟูลแบ็ก แต่ถึงอย่างนั้นก็เติมเกมรุกได้ดีด้วยนะ ทั้งแบบตัดเข้าในหรือวิ่งอ้อมริมเส้นแล้วแต่แท็กติกเลย
ความดุดันแบบนั้นบวกกับการพาบอลขึ้นหน้าได้ดี ดูเหมือนจะตอบโจทย์ฟุตบอลสไตล์พลังงานสูงของทางลิเวอร์พูลเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ น่าจะเข้ากับระบบได้ดี
แล้วในมุมมองของตัวนักเตะเองล่ะคะ กับปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างไหมคะ
ตัวเขาเองค่อนข้างเปิดเผยนะครับ เคยให้สัมภาษณ์ว่ามองข่าวลือพวกนี้เป็นแรงผลักดันให้ตัวเอง แล้วก็มีความฝันที่อยากจะเล่นในระดับสูงสุด อยากคว้าแชมป์กับทีมที่ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของนักเตะดาวรุ่ง
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยมีข้อมูลว่าเขาสนิทกับโดมินิกโซโบสไลกองกลางของลิเวอร์พูลมาก
โอ้ เพื่อนร่วมทีมชาติฮังการี
ๆ ใช่ครับ เห็นว่าคุยกันแทบทุกวันเลย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยส่วนตัวเล็ก ๆ ที่สำคัญในการตัดสินใจเลยก็ได้
น่าจะมีส่วนนะคะ
แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือริชาร์ดฮิลส์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของลิเวอร์พูลเนี่ยคือคนเดียวกับที่เซ็นสัญญาดึงตัวเขาไปบอร์นมัธเองเลยนะครับ
อ้าว อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ความคุ้นเคยกันมาก่อนแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้การเจรจาต่างๆ มัน ราบรื่นขึ้นได้เยอะเลยครับ
โห ข้อมูลทั้งหมดนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลย ทั้งเรื่องความต้องการของลิเวอร์พูลเอง โปรไฟล์นักเตะที่ดูดีมากๆ สไตล์การเล่นที่ดุดัน แล้วก็ความเชื่อมโยงต่างๆ อีก
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมสำคัญสำคัญที่เราพยายามกลั่นกรองสกัดออกมาจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งนะครับ เกี่ยวกับดีลมิลอสเคอร์เคสกับทางลิเวอร์พูล
ก่อนจะจากกันในวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายอะไรให้เราหรือให้แฟนๆ ได้ลองขบคิดกันต่อไหมคะ
มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ คือ เมื่อเราพิจารณาจากทั้งอายุประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่ก็มีพอสมควรแล้ว แล้วก็สไตล์การเล่นที่เน้นความดุดัน การพาบอลไปข้างหน้าของเคอร์เคสเนี่ย ถ้าสมมติว่าดีลนี้เกิดขึ้นจริง วิธีการเล่นเฉพาะทางส่วนไหนกันแน่ที่อาร์เน สลอตน่าจะอยากดึงมาใช้ประโยชน์กับระบบของลิเวอร์พูลมากที่สุด
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วมันจะเข้ามาเสริมหรือจะแตกต่างจากบทบาทเดิมของแอนดรูว์โรบิร์ตสันที่แฟนบอลคุ้นเคยกันดียังไงบ้าง ประเด็นนี้น่าติดตามกันต่ออย่างใกล้ชิดเลยครับ หลังจากการย้ายทีมถ้าเกิดขึ้นจริง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ต้องรอติดตามดูกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ
ข่าวการย้ายทีมของมิลอส เคอร์เคสไปยังลิเวอร์พูลมีความคืบหน้าอย่างมาก โดยตัวนักเตะได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรแล้ว และการเจรจาค่าตัวกับบอร์นมัธกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย เคอร์เคสถูกมองเป็นแบ็กซ้ายที่มีศักยภาพสูง เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลและมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะย้ายมาร่วมทีม ปัจจัยสำคัญอื่น ๆ ได้แก่ ความสัมพันธ์กับริชาร์ดฮิวส์และโดมินิกโซโบสไลทำให้ดีลนี้มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นสูงมากในอนาคต เพื่อเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับทีมของอาร์เนอร์สล็อต